ทำไมถึงต้องประเทศไทย เพราะเรามีช้าง มีวัด หรือค่าใช้จ่ายไม่แพง แหมประเทศไทยไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ หนึ่งร้อยเหตุผลที่ทำไมต้องประเทศไทย หนึ่ง บอกตรงๆ มีอาหารอร่อยให้เลือกมากมาย หลากหลายรสชาติ สอง จะเที่ยวเหนือจะหลดใต้ไปได้ง่ายมาก สาม ทะเลเยอะเกาะตรึม ให้เที่ยวได้สุดๆ ทุกฤดู สี่ แหล่งดำน้ำยอดฮิตติดอันดับโลก ห้า ภูเขาเพียบทิวทัศน์สวยงาม พร้อมให้ได้สัมผัส หก มากมายสถานที่ผจญภัยให้ใช้ชีวิตสุดๆไปเลย เจ็ด ที่พักทั้งถูกใจ ถูกจริง มีตั้งแต่ ห้าร้อย ยัน ห้าหมื่น แปด ช็อปกระจุยกระจายกับของฝากหลากชนิด เก้า มีวัฒนธรรมหลากหลาย และเป็นมิตรสุดๆ เพียงแค่ เก้า เหตุผลคุณก็อยากมาประเทศไทยแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังมีมากกว่านั้น มาตามหาเหตุผลที่เหลือด้วยตัวคุณเอง Thailand follow your bliss.